น้อง
เลขเพิ่นดัง หาหนึ่งหนึ่งหาเด้มักนำเพิ่นบ่
บ่ บ่ครับ บ่ซื้อดอกครับ ซื้อแค่ตัวนี้แหละครับนี่
บ่บ่ซื้อนำเพิ่นแล้วบ่
บ่ครับ
ดัง
มักตัวนี้ซื้อตัวนี้เลยครับนี่
ดังมาไสก็บ่เงิด
บ่เงินครับ
ซื้อเลขเจ้าของอย่างเดียว
อ๋อไปซื้อเลขเจ้าของขึ้นมัก
ซื้อเลขเจ้าของอย่างเดียวเลยครับ
อืมเอาพี่น้อง
ถือมาจากงวดแล้ว
เออ
ถือมาสี่งวดแล้วครับ
สี่งวดติด
ครับ
หลังๆมานี่สี่งวดติด
ครับ
ก้อนก้อนหนานั่นถือบ่
ก่อนหน้านั้นก็บางปีที่แล้วก็ถูกสามตัวตรงอยู่ครับ
อืม
อืมถือแสดงว่าถืออยู่ถืออยู่เรื่อยเนาะ
ครับผม
ไป
ไป
ใครว่าอันเด็กน้อยขายลอตเตอรี่เพิ่นบอกเลขแม่นอยู่อยู่ในวัดนี่ฮู้จักเพิ่นว่าเพิ่นถูกหลายงวดอยู่เด้
ผู้ใดบอกนี่ติ
เออมามันถือหลายงวดท่านนี่ผมเลยมาตามนี่ท่านแม่
อืม
เออมันเด็กน้อยมาจากกาฬสินธุ์นะหนุ่มกาฬสินธุ์เพิ่นมาบอก
ตัวไหนมันบอกอ่ะ
เพิ่นมาบอกอีหยังล่ะอยู่ใกล้ๆกันบ่ฮู้บ่เนี่ย
จะพูดจะพูดไอ้
ผู้คนขายลอตเตอรี่นั่นแหม
ผู้อยู่นี่บ่
มามาเห็นหนุ่มรูปรอ
เพิ่นว่าฝรั่ง
ฝรั่งเนี่ยเป็นฝรั่ง
อืม
มาเห็นหนุ่มรูปรอ
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหนุ่มกาฬสินธุ์
หนุ่มกาฬสิ นธุ์หนุ่มกาฬสินธุ์
ตามหาจนเจอล่ะ
ตามจนเจอเนาะ
ได้ข่าวว่าเพิ่นถือเลขทุกงวด
เพิ่น
เกือบทุกงวดไปบ่ทุกงวดดอกแม่นบ่ก็เลยก็เลยนำมานี่มาฮอดมาพ้ออีหลีมาเจออีหลี
แม่นครับ
ถือมาจากงวดแล้ว
เออ
ถูกมาสี่งวดแล้วครับ
สี่งวดติด
ครับ
หลังๆมานี่สี่งวดติด
ครับ
ก้อนก้อนหนานั่นถือบ่
ก่อนหน้านั้นก็บางปีที่แล้วก็ถูกสามตัวตรงอยู่ครับ
อืม
อืมถือแสดงว่าถืออยู่ถืออยู่เรื่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นซาเพิ่นเลยว่า
ครับ
ไปนำหาเด้อเพิ่นอันเป็นพ่อค้า
เออ
ขายลอตเตอรี่
ฝรั่งจังได๋คือเว้าไทยชัดแท้เว้าแฮงๆนะฝรั่ง
ครับ
อันผู้สาวเห็นผู้สาวสิมักบัดนี้เด้อบัดนี้เผลอๆอันเผลอๆแมวมองนี่เขาสิจับไปเป็นเอ่อมาติดต่อไปเป็นดาราเด้
เออ เพิ่นว่า ถูกถูก ถูกเรียกหลายจนว่ามีเงินลงทุนขายแผงลอตเตอรี่
เออ
อืมถูกเป็นล้าน
แม่นบ่
แม่น
แต่ได้ข่าววางสละก็เลยมาถาม
จนมีเงินลงทุน เปิดแผงลอตเตอรี่เนาะ
อืม
ครับ
นั่น
เอา
นั่นเว้ามาแล้วตำรวจที่จับได้บัดทีนี้ตำรวจมาหาแล้ว
ออกมาแล้ว ตำรวจมาตำรวจมาพอดี
<laughs>
เอาเพิ่นอาจสิเขินเขินแหน่จักหน่อยเนาะ
เออ
เออ
บ่เคยออกกล้องบ่
โอเค
ครับผม
บ่เคยออกกล้องกันเนาะ
ครับ
โอ
บ่มีไผเคยมาถามเรื่องราวข้องตัวเลขมาบ่
เอางวดนี้เห็น
บ่เลยครับ
บ่
หึ
อืม
บ่ได้บอกไผบ่
บ่เลยครับ
อืม
ซื้อเอง
ครับผม
อืม ซื้อเอง เป็นเลข เป็นเลขได้มั้ยเดี๋ยวว่าเลขขึ้นมักเลข
แม่นครับเลขคิดมักครับ
ฝัน
ซื้อก็ถูกเลยครับ
อืม
อืมมักผู้ใด
อืม
งวดนี้มัก เอ่อ ห้าแปดเด้อครับ
มัก เอ้ยเดี๋ยว
หืม มักห้าแปด
ครับผม ห้าแปด
บอกเลยตัวนี้
วาย
เอาพี่น้องทันบ่เนาะมาแบบฟ้าวๆเด้อนี่
มักห้าแปด
ครับ
บ่บ่มีที่ไปที่มาตอนเรียกนี่ว่าว่าคือมักตัวนี้
แม่นครับ คิดมักตัวนี้ก็ซื้อแค่ตัวนี้แหละครับ
ซื้อตัวนี้ก็ถือรถ
อืม
อืมแต่งวดที่ผ่านๆมาที่ว่าถือนั่นก็
ก็คิดมักคือกันนี่แหละครับ
คิดมักจังซี่
ครับผม
อืม
ก็บ่มีที่มาตัวนี้บ่มีเลขสูตรบ่มีคำนวณ
บ่เลยครับ
บ่ได้ฝัน
ครับผม
แต่ว่าคิดมักซื้อถือรวดว่าติ
แม่นครับ คิดมักนี่ซื้อถูกโลดครับ
อืม อืมแสดงว่ามีเส้นเด้เนาะ
แม่นอันเลขสามตัวเด้
คนคนมีเส้น
เอาเลขสามตัวนี่
ฮะ
อ่า
สองห้าแปดครับ
สองห้าแปด
ครับผม
ตัวเดียวแล้วบ่
ครับผม ตัวเดียวเลยครับ
งวดนี้
สองห้าแปด
ครับงวดนี้ครับ
สิซื้อแค่นี้
ครับผม
เนี่ย
ห้อย
พี่น้อง
เลขเพิ่นดังหาหนึ่งหนึ่งหาเด้มักนำเพิ่นบ่
บ่ บ่ครับ บ่ซื้อดอกครับ ซื้อแค่ตัวนี้แหละครับนี่
บ่บ่ซื้อนำเพิ่นแล้วบ่
บ่ครับ
ดัง
มักตัวนี้ซื้อตัวนี้เลยครับนี่
ดังมาใส่ก็บ่เงิด
บ่เงินครับ
ซื้อเลขเจ้าของอย่างเดียวสองห้าแปดเด้อ
สองห้าแปด
หนุ่มกาฬสินธุ์พอครั้งแรกงวดแรกสิโชคที่หมานบ่
ครับผม
กับพี่ขอพิจารณาเนาะ
ครับผม
ครับก็เป็นบอกให้พี่น้อง เพื่อได้โชคนำเนาะ
ครับผม
เพื่อได้ต้อนรับปีใหม่
ครับผม
เอาสองตัวเนี่ยขอสองตัวเนี่ยมันได้สองห้าแปดแล้ว
ห้าแปดเด้เพิ่นว่าเห็นบ่
ฮะ
แม่นครับ สองตัวนี่ห้าแปดครับ
อ่าตัดออกมาจากสามตัวนั่นติ
แม่น
อ
มีมีตัวอื่นอีกืบ่สองตัว
ม
ก็มีสองกับเก้าครับผม
หืม
มีสองเก้ากันไว้ครับ
สองเก้า
ตัว ตัว ตัวเดียวครับ
สองห้าแปดกับสองเก้า
ครับผม
สรุปแล้วสองตัวนี่
กันไว้
ให้ ให้สองคู่ครับ ให้ห้าแปดกับสองเก้าครับ
อืม กับสองเก้า
อืม
แต่สามตัวนี่เอาสองใส่
ให้ ครับผมสองห้าแปดครับ
สองห้าแปด
อืม
สองถ้าสามตัวถ้าเพิ่นเอาสองใส่สองห้าเก้านั้นได้บ่
ได้ครับผม
ก็
จับใส่กันเอาเลยครับ
สองยังก็ เอามันก็สองเก้าสองเก้ามีอยู่แล้ว
เป็นเลขขึ้นมาคือชอบ เป็นเลขที่โดนใจนะบ่
แม่นครับ ครับผม
อืม
อืมเคยถือสามตัวมาแล้ว
ครับผม ถือสามตัวมาแล้วครับ
อืมเคยถือสามตัวมาแล้ว
มักตัวใดออกตัวนั้น
ครับผม
อ่าล่าสุดนี่สี่งวดติดถึกมาตลอด
ครับผม
โอ้แต่ว่าผู้สาวสิมักได้นี่ก็ออกคลิปไปนี่อันนี้เมียเราไป
นี่แหละครับ
ห่วยโอ้ยผู้สาวอกหักแล้ววะที่เนี่ย
ห่วย แล้วผู้สาวอกหักกับตัวนี้มีแล้ววันนี้แม่โอ
ผู้สาวอกหักแล้วพี่น้องเอ้ย้
ย
เฮ้ยเนาะเนาะ
บอกว่าบ่มีบ่ได้ติเป็นหยัง
บ่ได้เนาะเออคนรักเดียวใจเดียวเนาะฝรั่ง
ครับผม
ญาติญาติญาติเมียเบิ่งคลิปอยู่
เออ <laughs>
เลยเลยบ่กล้าตัว เอฟซีเอาไว้เขินด้วยเนี่ยเนาะ
โอ้ยเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี มัน
เอา
อกหักแล้วบัดทีนี้โอ้บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยัง
อืม
บ่เป็นหยังมีแล้วก็แล้วไป
มีกันเราไป
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้ามีแมวมองเห็นนี่บ่แน่เด้อนี่เพิ่นติดต่อไปแสดงไอ้ละครได้เด้อนี่รูปหล่อปานนี้เอาสุดท้ายสรุปซะบัดนี้
เออ อืม
เรื่องเรื่องความหล่อนั่น
อืม
<laughs> ค่อยว่ากัน เอาสรุปสุดท้ายว่า มีตัวใดเนี่ยตัวเลขงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองเก้ากับห้าแปดเลขสามตัวเนี่ยสองห้าแปด
อืมเอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะสองเก้าแล้วก็ห้าแปดสามตัวสองห้าแปด
ครับผม ครับผม
มีแค่นี้มักแค่นี้
ครับผม ครับ
ซื้อแค่นี้
ครับ
เอา
หนุ่มพ่อค้า
หนุ่มกาฬสินธุ์
หนุ่มกาฬสินธุ์พ่อค้าขายลอตเตอรี่
รูปหล่อหมดแล้ว
พ่อค้านี่เดือนในแผงเพิ่นครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะอุดหนุนเพิ่นได้นี่ แผงบักใหญ่
ขายลอตเตอรี่แผงบักใหญ่เลยเดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน
เออ พูน
อันรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แล้วบ่หันเอาไปแล้วผมเอาไปแล้ว <laughs> เหลือแต่รางวัลที่สองเด้อพี่น้องถ้าจะได้ก็มา
เออห้าแปดบ่เหลืออีหลีมันเอาไว้เองที่ห้าแปดนั่นน่ะ
เออ
ครับผม
ห้าแปดว่าเหลือแล้วเพิ่นเอาไว้เบิดแล้ว
ครับ
หลักห้าเอาใส่เบิ่ง
นะมีบ่
มีดอกหลักห้าเอาไว้เบิดแล้ว
อย่าทายดุนเลยเด้อลอตเตอรี่นี่
ห้า ห้าแปดกับสองเก้า
ผิดกฎเขาดิ
ห้าแปดสองเก้าเนาะ
เออ
ครับผม
อ่ะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เขียน
พิเศษพิเศษเด้
ครับผม
พิเศษพิเศษตัวใด
พิเศษนี่ห้าแปดครับ
โอ้หมักแห้งตัวไหนไหม
มาแทงหาแปดนี่เว้าตั้งแต่บอกขึ้นต้นคลิปเลยงวดนี้จังไดก็หาแปด
สองห้าแปด
ครับผม
กับสองเก้า
ครับผม
ไม่มีที่ไปไม่มีที่มา
อืม อืม
ครับ
แค่คิดชอบก็ออกแล้วคิดมักกะถือแล้ว
อืมขึ้นมาขึ้นชอบ
เออคิดมักคิดชอบกะถือแล้วบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขคำนวณ
ครับ
แล้วก็เลขผู้ใดดังมาจากไสกะสั่งไม่สนเพิ่นว่าแม่นบ่
ครับผม
เอาเลขเจ้าของอย่างเดียว
ครับผม
อ่า
ดังมาขนาดไหน
ดังมาจากไหนก็ไม่สน
ก็มีงึด
ไม่งึด <laughs> ไม่งึดไม่ง้อนะ
เออ
เออเอา
หนุ่มกาฬสินธุ์อ้าวงวดแรกแหกหมาน
ครับผม
สีหมานมาหมานก็ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่ง
ครับผม
อ่า
สองห้าแปดกับสองเก้าแต่ว่าเบิ่งในแผงเพิ่นนี่บ่มีจักอัน
อืมเพิ่นคือสิเอาไว้เบิ่งเองแล้วเนาะตัวเพิ่นมักเนาะอ่าพี่น้องมีแผงอื่นก็ลองไปหาเบิ่ง
อืม เนี่ย
แต่ว่าอยู่นี่เบิดแล้ว
แผงข้างๆเพิ่นก็ไปให้หันกล้องไป
อืมแผงนั้นเพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายเด้อว่าซั่นนั่น
เออ
เพิ่นด้านหน้าออกกล้องว่าซั่น
แต่ว่าราคาบ่มีอีหลีนะครับของเพิ่นนี่
แม่น
นี่ราคาบ่มีเรียนแนมหาอยู่นี่
มีแต่หกแปด
หลัก หลักห้าหลักสอง
เออ
เอาพี่หลังหามีอยู่
อ๋อจัดไป
ครับผม
จัดไปนะครับสองห้าแปดกับสองเก้าแล้วก็ห้าแปดนะครับผม
ครับ
หนุ่มกาฬสินธุ์ฟันธงตัวไหน
สองเก้าห้าแปด สองห้าแปดครับผม
จัดไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม